ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขอขอบบุญขอบคุณครับ ที่รับชมครับ ช่องยูทูบ ช่องสุภาพฟาร์มครับ อันนี้ก็สิเปิดราคาแม่สาวน้อย ลดราคาครับ ลดราคาลงมาอีกครับ เบิ่งครับ งามครับ ได้เครื่องดำ หูดำ จิ้มดำ ได้โบดครับ ความสูงอยู่ประมาณ 125 บวกลบครับ น่าเลี้ยงครับ กินหญ้าดีงอมงับครับ อยู่ผู้เดียว ก็ถือว่าบ่ดื้อครับ เคี่ยง จับได้บายได้ครับ จับได้บายได้ น่าเลี้ยงครับ ไป ครับ ครับ แดดส่อง 7 โมง 8 โมงครับ เหลื่อมตาครับ เบิ่งครับ ไปเบิ่ง รับประกันครับ ขาตกขาถอน รับประกันสากลล่ะครับ รับประกันเดือนหนึ่งครับ น่าเลี้ยงอยู่ดอก งัวน้อยตัวนี้มันฮู้ดีครับ แยกลูกแยกแม่ไป หนาได้หนาครับ หนังดี น้ำไตน้ำรางดี ลึงดี หนังย่อนเลยครับ นมดีครับ แข้งเล็บนี่ดี เล็บเหยียดสักจึกดีเลยครับ นี่ฮู้ดีพอดีครับ บ่ปองมองแว่ง จับได้บายได้ครับ <laughs> ขึ้นห้องหาหมู่อยู่ครับ เอ้ย นี่มาดมกล้องเฮาครับ ผูกเสียงยาวโพด นั่นละครับ ในทางนี้มันย้อนแสงครับ ครับ มาไหม ย้อนแสง ย้อนแสง แดดคิดแต่เช้าเลยมื้อนี้ครับ น่าเลี้ยงน่าเก็บครับ เปิดราคาลงมาอีกครับ ลดราคา 17,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โทรมาครับ เพราะว่ามันน่าเลี้ยงอยู่หรอก งัวสาวน้อยตัวนี้มันได้หนังดี หนังหนาดี เรื่องดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ลูก 31 ครับ งามครับ ไปปล่อยกินหญ้า เขาแล้วนี่คราวเดียวครับ ใส่วนๆ ให้ ทางพี้ ทางพุ้นก็สิย้อนแสง แดดส่องแฮงบ่ แดดช่วงเช้านี่ เหลื่อมตา มาเบิ่งทางนี้แดดส่องจอ จนบ่เห็นฮอดตัวงัวเลยนี่ สิวนให้ เออ นั่นฮะ บังเงาผม ย่างมาหาคนดมคน ครับ นั่นละ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ 17,500 ครับผม ยืนเชิดดีครับ <laughs> มันอยากมาใกล้แต่คนดมคนครับ มันเที่ยงครับ มาหน่อยตัวนี้ เป็นตาเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงไปเก็บครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวหรอกครับ เอาสั้นๆ บอกราคาอีกทีหนึ่งครับ ผลงามครับ รถ 17,500 ครับผม ส่งให้ฟรีครับ โทรมาครับ เอา ครับผม ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ